พี่น้องครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกนก มีกริ่งนะครับซุ้มกอมีกริ่งซุ้มกอมีกริ่งนะครับ สวยสดงดงามนะครับพิมพ์ทรงด้านหน้านะครับ ด้านข้าง นะครับ ด้านหลัง นะครับ ด้านท้ายด้านก้นนะครับ นี่ครับมีกริ่งนะครับ เขย่าแล้วมีกริ่งคลิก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 อยู่ด้านในนะครับ นี่คือพุทธศิลป์นะครับเรามาดูกันนะฮะ พุทธศิลป์ด้านหน้านั้นก็จะเหมือน <coughs> ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกนกทั่วไปนะครับเนื้อหามวลสารเดียวกันเลยนะครับ เนื้อหามวลสารเดียวกันเลยนะครับพระซุ้มกอ ปรากฏนะครับเรียกว่าพิมพ์ แบบนูนสูงนะครับก็คือลึกเป็นลึกต่ำเป็นต่ำนะครับสูงเป็นสูงนะครับ เส้นซุ้มกอนะครับสังเกตว่าจะมีขอบปิ้นบริเวณนี้เล็กน้อยนะครับมีขอบปิ้นเล็กน้อยนะครับ นะฮะ มีลายกนกนะครับด้านขวาด้านซ้ายนะครับเหมือนพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับใบหน้าเป็นเขมรบายนนะครับ ร่องสังคติชัดเจนรักแร้ลึกนะครับร่องรักแร้ลึกนะครับขัดสมาธิแบบสมาธินะครับมือขวาทับมือซ้ายนะครับ นั่งอยู่บนบัวเล็บช้าง1 2 3 4 5 5 เมตรนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่คือพิมพ์ซุ้มกอพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกนก แบบมีกริ่งครับแบบมีกริ่งครับพี่น้องครับ ในเชิงอนุรักษ์นั้นถือว่าสวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงามนะครับนี่ครับ มีคราบรารักให้เราได้เห็นนะครับคราบรารักนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นเนื้อที่ ละเอียดเนียนแน่นนะครับจะมีนูนขึ้นมาเล็กน้อยเนื่องจากว่ามีกริ่งอยู่ข้างในเวลาเราเขย่าก็จะมีดังคลิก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 นะครับคลิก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 นะครับ ครูบาอาจารย์ว่าเป็น เหล็กไหลอยู่ข้างในนะครับ ก็ไม่กล้าเจาะดูนะครับไม่กล้าเจาะดูกลัวเสียพระนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับนี่คือด้านท้ายด้านก้นของท่านนะครับ นี่ฮะพุทธศิลป์ก็คือซุ้มกอ แบบ 100% เลยครับซุ้มกอแบบเขาเรียกว่าโอ้โหเหมือนพิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกเลยนะฮะแต่ว่ามีกริ่งก็พิเศษขึ้นมาครับ ถือว่า ส่วนตัวและชอบนะครับชอบแล้วก็หวงแหนนะครับ พี่น้องที่รักครับ ศึกษาและสะสมร่วมกันนะครับมรดกทางวัฒนธรรมของไทยเราด้านพระเครื่องหนึ่งเดียวในโลกครับผม